สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ว่าสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้มีผู้บ่าวไทยมาเล่นบ้านพี่น้อง เห็นอีพอแล้วตัดหญ้าอยู่ทางหน้านะพุ่นนะเพิ่นอยากไปตัดจอย <laughs> เดี๋ยว สิให้เบิ่งว่าเป็นผู้ใดนะพี่ อ่าบ่ได้พอกันเต้โดนๆเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่คือพี่อามเนาะพี่น้องเพิ่นเคยมาดินบ้านเฮาอยู่แต่แต่โดนๆน่ะแหละบ่ได้พอกันเถิงเนาะ
ครับผม วันนี้ก็เลยแวะมาเล่นน้ำครับพอดีมาเที่ยวมาหยังครับผม
มาดินเพื่อนบ่าวน้อยพี่น้อง
ครับ
เพิ่นสิไปตัดหญ้าซอยพ่อสาวตีพี่น้อง ไปมาพี่สองเฮา ตัดเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวนะ
มาพี่มาพี่ฮะ
ไม่ได้ได้แล้ว โอ้อันนี้เลย
อืม
มากวาดหญ้าซอยพี่พ่อพี่น้อง เพราะว่าคอยหันนั่งเล่นอยู่พุ่นเชยบ่ได้ไม่ได้ซอยหรอก เดี๋ยวสิพาพี่อามาตัดหญ้าเพิ่นว่าอยากลองตัดเนาะ
เอาสิถ่ายคลิปเฮาตัวนี้
มา เอาลูกเคยมาตัดหญ้าซอย
สาวตีบมีผู้ว่าไทย ว่าตัดอันนั้นหญ้าให้อันนี้พี่น้องเอ้ย สาวตีบคักนะมื้อนี้มานะเนาะผู้บ่าวไทยมาตัดหญ้าซอย พ่อ
หยุดก่อนหยุดก่อนลูกเคยสิมาตัดหญ้าซอย เดี๋ยวหัวที่ไหน
บอกไม่บอกไม่
เหรอ
นี่เด้อ
อาก้อนใส่อายแล้วตัด
สาวตีบมีผู้บ่าวไทยมาจีบพี่น้องเอ้ย
ต้องว่าไปได้
<laughs>
น้ำบ่
เอาดีๆเลย
ครับ
เอาเป็นที่วะ
เห็น นะครับ
พี่น้องชอบสีที่มายืนให้กำลังใจอายเนาะ
เออ
แม่แม่ห้องหน้า
<laughs>
เดี๋ยวค่ะไหน
แรงนะแรงนะ
อายอย่าง
ยืนไหนกำลังใจเอายืนไกลๆได้ดิ
เอาน้ำมันไปสิ
จำจำบ่
จำจำ เออเก่งเก่งเก่ง
ก็ตัดหญ้าซื่อๆเว้ย
พี่พี่มันยาวๆเพื่อนพี่นะ ทางนี้มันจะยาว
<laughs>
เอาบ่
จับจับจับนะพี่
โอ้พี่น้องพู บรรยากาศเนาะ สาวตีบมีผู้ว่ามาตัดหญ้าซอยพ่อเนาะ
ได้อยู่ ป้า ไปอยู่ล่าอะไรเด้อเนี่ยเด้อ
มันเป็นเคยแล้ว
ตัดจนแล้วมันบ่ดิ
เออตัดน้อยหนึ่ง <laughs>
ก่อนตั้งจับ เป็นเหรอ
เออเราก็ตัดเป็นอยู่เด้พี่น้อง
ตอนนี้เปิดก็มีหลังยังไม่ได้เห็นว่า
เออสาตีก็เป็นคนกวาดเลย
เป็นเกยเนาะ
สาวตีมายืนให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย
เพื่อแตกนะน้อง
<laughs>
มือนี่แตกเนาะ มือนี่แตกเนาะแตกอะไร แตกแล้วมือนี่ แล้วแล้วมาพี่ไป คนปวดเนาะ
สาวตีเป็นคนให้กำลังใจเนาะเป็นคนกวาด <laughs>
หายแล้วตัวหน้าตัว
กากแต่มีคนตัดหญ้าให้เนาะ
ตัดปวดเด้พี่น้อง เมื่อยแล้ววะ
<laughs>
ผมตัดหญ้าได้เลย
อ่ะสุนัข สุนัขเอาไปถ่ายให้เลย ขอถ่ายคลิปแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยบางแน่นี่สาวตีบมีผู้บ่าวไทยมาตัดหญ้าซอย
นี่ผู้บ่าวว่าตัดหญ้าซอยพี่น้องเอ้ยดีสบายอยู่ บ่เป็นผู้บ่าวธรรมดาผู้บ่าวไทยผู้ใด
เป็นคนให้กำลังใจ มันไกลเหรอไกลศูนย์จุดห้าบ่
โอ้เนี่ยอีแม่ก็อยากได้เป็นลูกเขยอยู่พี่น้อง อ่านแล้วมามาไม่เมื่อยก็มาใส่ตัดหญ้าเนาะ
<laughs>
แดด <laughs> ระวังตัดตัวเขาคนนี้เด้อ ตายพี่น้องเอ้ยมาเมื่อยๆก็มาใส่แล้วตัดสับ เก่งอยู่เก่งอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งเรื่องอีพ่อกับอีแม่เพิ่นกวาดหญ้า สีเอาไปให้โง่อ่ะนะพี่น้อง ก็เลยพี่อามเราอยากลองมาตัดก็เลยชวนเพิ่นมาตัดเบิ่งเนาะ มาเที่ยวมาเด่นบ้านโดนๆเถื่อนะ เมื่อยละบ่ เดี๋ยวไปถ่ายทางหน้า <laughs> เมื่อยวะ
ฮะ
พี่พานอยู่ว่ามามามาเป็นลูกเคยล่ะแล้วนี่เลยเลย
นั่งกินเบียร์ซื่อๆกันไหนว่าตัดหญ้า
โอ้ย สอบใหม่เลยสาว่าอยากว่าเป็นเคยล่ะเอา อืมเห็ดเป็นบ่เพิ่นนี่ได้พี่น้องธรรมดาแล้ว บรรยากาศกำลัง ตะเวนตะแดด
เข้ามา
พอแล้วพอแล้ว
วนวนเดี๋ยวเอาเอาทางนี้เอาทางนี้
ได้แล้ว <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย หาใส่บ่ได้เด้อผู้บ่าวมาตัดหญ้าซอยซาสีมื้อนี้ ยืนให้กำลังใจพี่น้องเพราะว่า เฮาพอได้เบิ่งเพิ่นเนาะ มาเที่ยวบ้านก็ได้มาตัดหญ้าเพิ่นว่า เห็นอีพ่อเราตัดเราก็เลยว่าอยากลองมาตัดตัดเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าอายไปตัดเป็นเจ้ย แล้วลนน่ะมาเที่ยวบ้านเนาะ นี่น้องป้าก็ถ่ายเอา ตาแต่อีตนเมื่อยบ่
เป็นเคยเล่าบอกว่าเมื่อยว่าได้ แค่บอกว่าต้องหิวน้ำเท่านั้น
เป็นเป็น เป็นเคยละเดี๋ยวต้องสู้
แม่นต้องสู้ครับ
รู้อีกเนาะพี่น้องขันสิมา
อืม
แม่น
อยู่ละ
ท่านบอกว่าเมื่อยนี่แล้วโลดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่มักเลยได้นี่
นี่แหละ เวียก เวียกแต่ละมืออยู่ลาวกับแบบนี้แหละอยู่ไรอยู่
<laughs> ได้สบาย
ไรสบาย
แต่ว่าเฮ็ดยามแลงเนี่ยยามแดดบ่สู้
แม่เราต้องเฮ็ดตอนมันบ่บ่แดดปานใด
ซ้ำนี่ก็พอดีเฮ็ดอยู่เนาะ
แม่นน่ะแดดลมลมตกพอดี
มามามาลินกันเลยมาตัดหญ้าสามพี่น้องเอ้ยพาผู้บ่าวไทยมาตัดหญ้า
จังว่าโอ้ยกำลังนั่งกินเบียร์แซ่บๆเนาะผู้สาวเอื้อนใส่ซ้ำพี่น้อง
มามาลองใจพี่น้อง
ครับ
ว่าสิเฮ็ดได้อยู่บ่ไปไปพุ่น
ไปผ่านผ่าน
พาเยอะแล้วไปถามอีเมนะ
อืมทดสอบงาน
ป้าป้านี่อ่ะ
ตัดบ่
อุ้ยมากระทัดมันดะ
เอาเอาเอาตัดเลย
ไปกินหน่อยติ มันเป็นเดี๋ยวบ่ฮะ
อืม
เอาหมักเอ้ยหมักเอาหมักหนึ่ง เอามาหมักหนึ่งเอามาให้เนี่ยจับใส่มือเนี่ย
ตัดยาให้งวด
thank you อืมกินกับเจียวเออโอ้ยยำสุด
เจ็บเจ็บ โอ้ขามันยัง เนี่ย ผ่านอยู่บ่ลูกเคย
โอ้วันนี้เพิ่นก็มาสัมผัสแม่
เอิ้นลูกเคยอีกแล้วพี่น้อง หยอกแม่
มาสิว่าก็
มัก มักอยู่บ่ มักบ่ลูกเคยได้
เราสิว่า
หยอกไปเลยพี่น้อง
เราสิว่ามึงเฮียนซะบักหลาเราสิว่า
หยอกอ่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเซยเนาะพี่น้องอยู่อยู่บ้านก็เคยเฮ็ดบ่อ่ะ
อยู่บนก็ตัดประจำละตัด
โอ้
ตัดอยู่ร้านครับพี่น้อง ครับ
ตัดหญ้าเท่านั้นเนาะ
แม่น
เฮ็ดหน้าและอยู่บ้านข่อย
แต่ว่า แม่นบ่อยู่บนก็
นี่แหละ
อยู่บนก็เฮ็ดร้านอาหารเจ้าก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟติ
บรรยากาศ เป็นคนล้างถ้วยให้ได้อยู่
ครับผม
แล้วเนาะพี่น้องบ้านเฮากับ
บ่ได้บ่ได้
ทีมงานนั่งอยู่พี่น้อง ป้าไอเรามาเด่นซื่อเนาะไป
ไป
ไป
ไปนั่งเล่นต่อ
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดหยังกินอีก แม่น
ไปเฮ็ดเป็ดกินด้วยนะ
เฮ็ดเดือดแปลงเป็ดเนาะทีมงานสิพากันเฮ็ด เลือดแปลงเป็ดตอนรับพวกอ้ายเพิ่นมาดินเนาะพี่น้อง
อืม
เลยชวนเรามาถ่ายคลิปน้ำ
ขอกะ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> พี่ผู้บ่าว
ขอกะได้คอนเทนต์คือกันได้นี่
พี่ผู้บ่าวมาเด่นน้ำหอดบานพี่น้องเอามาตัดหญ้าอีกแล้ว
เอาจ้ะ ว้าวสาวตีบมีใครมาช่วยทำงานใช่ปะ
แม่นไปแล้วไปพอกันอยู่พุ่น
ไป
เออ
นี่ตอนนี้ก็นั่งซุ่มแซวพี่น้องแก่หอดเนาะ พี่วุฒิกับพี่อามาเด่นบ้าน
ครับ
พาไปตัดหญ้าแต่อีตนนะว่านั่งกินเบียร์อยู่ดีๆพาไปตัดหญ้า
ครับ แล้วตัดทีไรฮะตัดเป็นอยู่เนาะ
ตัดเป็นเนาะ
ตัดเป็นอยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่
อ่านอยู่ได้ เนี่ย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 
ผ่านไปเย็นน้องแนว
สิมาสิมาเป็นเคยแล้วต้องตัดหญ้าให้เป็นแน่เนาะ
มันก็สิบ่ได้ผัวหรอกติ
อืม
เรียนอยู่
หาค่าแต่เขาลำบาก
เออ
มากะพาไผมาลำบากน้ำดอก
ตั้งสิสบายกูบ่มากหรอกคันเนี่ย
ชีวิต สบายโพด ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากันไป
โอ้เคยได้คนใหม่
อ้าวเบิดอีก
ดีดี
ว่าหยอกอีแม่มาผ่านอยู่ว่าแม่เขาสิมักเกี่ยวอยู่บ่ลูก
เมียแล้วว่าบ่
อีนี่ว่าดีกูก็มากูก็ว่าคนมันอยู่
เขาสิมักเกี่ยวอยู่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเราเว้าหยอกกันนะ บ่มักก็มัก
ลำบากแน่นี่ไปตะเอาอยู่บ่
ไป
แต่อีตนเนาะ
ส่วนหลายมีแต่ตัดหญ้าให้งัวตัว
ระวังระวังเด้อ
บ่ได้ตัดนั่นล่ะ
<laughs> คนเขาเห็นเนี้ยเขาเฮ็ดหน้านี่เห็นบ่
เออ
คนเขา
โอ้กาบใหญ่ๆมันยกเขาซอยคนได้กาบใหญ่ๆคือสิจับอีก
อยากเห็นหน้าอยากดำหน้า
แบกกระสอบเข่าได้อาม
สองขางใส่กับไข่เนาะ
ถึงหน่อยหอดดูการปั้นเขาเนาะ
กามกามนี่ไงแล้วนี่แบกกระสอบเข่านะปอ
มาเด้อ
ไปเดี๋ยวถามเบิ่งตอนเฮาจะเฮ็ด
เออ
ยกเขา
นั่นยกเขา
กินซะเนาะพี่น้อง
อืม
มาพี่น้องหลังจากมาตั้งแต่ตัดหญ้า แต่ว่าคลิปรถคนเป็ดเฮาบ่ได้ถ่ายน้องปลาถ่ายเนาะสาวตีสิมาซอยอันนี้ อัน
ใช่แล้วเอาไปกวาเอาบ่
อืมซอยเป็ดเพิ่นสิเฮ็ดเดือดแปลงเป็ดนะพี่น้อง นี่กับน้องปลาสองคนหากับขั่วแล้ว
อืมเป็นแม่ครัวพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวให้ไอ้ซูเป็นคนเฮ็ดเนาะแต่ว่าเราเตรียมของไว้ให้แล้ว
เตรียมของ
ต้องใส่หัวซิงไข่นำบ่
ใส่ก่อนจะไปเอาบางอย่างมาแล้วมาบ่
อืมเอาแต่ค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำดังก็ได้
เอาคนจงไข่แล้วกัน เก็บผักหอมบัวมานำก็ได้
อืม
อย่ามาอันบ่ได้ซื้อมานะอย่ามามีอยู่เพื่อน คั่วเป็ดพี่น้องตัวบักใหญ่ไหมพวกแดง เหี้ย ซอยแล้วก็ป้าให้บ่าวซูเป็นคนเอเฮ็ดเองเนาะเตรียมเครื่องไว้ให้เพิ่น
อืม
เตรียมต้ม ส่วนบ่าวน้อยกับไอ้วุฒิพากันไปใส่อันนั้นเบ็ด ไปใส่หุ่มกบ
มาเลยเด้
มาแล้วบ่
อืม
นั่งถาเนาะนั่งจิบเบียร์ถาอยู่เนาะ ย่าอะไรพี่น้องมันจะมาเค้กมาก็ต้องได้ ซุ่มแซวกันจังซี่เนาะ
อืมเฮ็ดกิน
เฮ็ดกินคงเบิดมื้อเด้อมื้อนี้ น้องปลาขามต้มไว้บ่
อืมอืม
ใส่เบิดครบเบิดบ่
ย่างมันทันน่ะพดให้มันพดก่อน
ไปหาเบิ่งตอนเฮา สารบุญเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้
อืม
นั่งซอยศีลก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องตอนนี้สาวตีสิมา ขัวอันนี้เนาะ ลวนไว้ให้ว่าซุกเพิ่นสิเฮ็ดเดือดแป้งอะไรพี่น้อง อันนี้น้องปลาเอาน้ำต้มใบให้ว่าซุกเนาะเฮ็ดเดือดเบิ่งเลือดเบิ่งให้มันกะมันเด้อบ่เฮ้ย เลยได้ถั่วให้เออ
ว่าโอ้กามนะ
แม่นบ่ คนเบิ่งค่ะ
บ่บ่บ่กามบ่กาม
คนดีคนดีคนหลายๆอย่ามันกะ ได้บ่
บ่กามบ่กาม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วบ่
เออ ใส่แล้วไปใส่ละพี่อาม ไปเลยบ่ ใส่ยังเนี่ยใส่ผงนัวเนาะ
ใส่ไปงอกกับน้ำปลา
เออบ่ใส่ดอกน้ำปลามันสิเค็ม มาอันมาแล้วบ่
ใส่ยังใส่ สบายดีพี่น้อง
มาแล้วใส่ผักมีสีส้มอะไรยังมาเนี่ย
ใส่มาเบิร์ดอยู่ดอก
ตัวนี้ซาติสิปีงเด้อพี่น้องเป็ดในหนังหัวเป็ด ไปเดี๋ยวเห็ดอู้หมอต้มฮะ มันจะแสบผดตกตก
ปีกว่ามันก็ปีนมันนั่น
ปาดผู้ว่ามาเห็ดอีสางน้อยอยู่นี่พี่น้อง
เนี่ย
มาไทยเขาคั่วสิพัดในโชดินให้กินแก้มดับ
ถั่ว
ในครัว อ่าแล้วว่าเราเคยเห็นอยู่บ้านแล้วเนาะ
ชื่ออะไร
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ป้าดพี่น้องสีหน้าเดือดแปลงบาสุก
บ่เฮาเฮ็ดบ่หันคือบ่ได้ใส่ถุงป่นเนาะ
ใส่เลยเบิด
บ่ได้ใส่ ใส่หน่อยหนึ่ง
มันก็หอมกว่าเก่าอยู่ วู้น้องปลา
แต่คนใส่ส่วนน้อยเขาแบบตอนมันนั่นนี่มันอันนี้กัน
ป้าดมาเบิ่งหมอต้มเฮานี่พี่น้อง
จะกะอยู่ว่าอันคืออยู่เนาะ
หอม
มันคือสิโดนบ่
ผู้บ่าวนี่ซื้อจังไดน้อ
ชื่อหนึ่งครับ
เออนุ่น
เบาอุบลวาริน
บ่าวอุบลพี่น้องเพิ่นมาเด่น
ว่าอำเภอว่ารินซ่อนราช
อำเภอวารินโอ้ หอมเป็นตาแซ่บเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะตั้งแต่มันกาม แล้วก็ย่อเนาะ
อันนี้ใส่กะปิอันนี้เนาะ
เขาที่ไปกินน้ำ
อันนี้ขอเตรียมพักไว้เลย
กินน้ำตัวกูแห้งอะไร
ย่างตั้งแต่ กะปีมีอยู่บ่มันเป็นเบิดบ่
เด้ออยู่
ปลาเฮาเตรียมตักตักต้มน้องปลาข่อยบ่ทันได้เฮ็ดแตะเจียวเด้อเฮ็ดอยู่บ่ เจงกับต้ม
แล้วแต่
บ่เฮ็ดดอกเนาะ
บ่เฮ็ดดอกเมื่อย
เออ นั่นแหละไปพี่น้อง
เจ้าอ่านก็แล้ว